Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายๆคนก็คงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาดูข้อมูลนะครับสำหรับการ buff nerf ชุดแรกของสำหรับ patch 3.3b เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในชุดแรกนี้จะมีแชมเปี้ยนตัวไหนถูก nerf และถูก buff กันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับกับ Double P Shop เว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ 100%เติมที่นี่รับรองว่าถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนเพื่อนๆสนใจก็สามารถเติมที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปและอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับกับ Tengu Gaming Gear แบรนด์ gaming ของคนไทยโดยคนไทยแบรนด์ gaming ที่มีขายทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้เมาส์คีย์บอร์ดเพื่อนๆสนใจนะครับผมก็สามารถใช้โค้ด Tenguxjinz เพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับกับ Wildrift Thailand Community Community ดีๆที่ไม่มีการแขวน Community ดีๆที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยใครสนใจนะครับผมอยากหาสังคมดีๆมีแต่ความรู้แล้วก็ไม่แขวนนะครับเพื่อนๆก็สามารถสมัครที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปอย่าลืมส่งข้อมูลให้ครบทุกอย่างด้วยนะครับเอาละครับผมเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับผมว่าตัวของการ buff nerf ใน patch 3.3b นั้นในชุดแรกจะมีอะไรกันบ้างนะครับคำเตือนแรกก่อนเลยนะครับนั่นก็คือการที่ออกข้อมูลมาในส่วนนี้นะครับเป็นทาง Official และข้อมูลนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนในการเปลี่ยนแปลงอัปเดตจริง เพราะนี่นะครับผมถือว่าเป็นตัวของการ buff nerf ในครั้งแรกก่อนที่จะเข้าไป buff nerf ครั้งจริงๆ ในตอนที่มีการปล่อยออกมานะครับซึ่งนี่จะเป็นเพียงแค่การเปิดชิมลางมาจากทางทีมผู้พัฒนาเท่านั้น ดังนั้นมีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างแน่นอนครับโดยการอัปเดตนะครับผมจะมาในประมาณวันพุธที่ 18 สิงหาคมนั่นเองนะครับเอาละครับผมเดี๋ยวเรามาดูในฝั่งของการ buff กันก่อนนะครับว่ามีอะไรที่ buff บ้างนะครับเริ่มต้นที่ตัวของแชมเปี้ยนก่อนเลยครับแชมเปี้ยนตัวแรกนะครับที่รับการ buff นั่นก็คือตัวของ Blitzcrank ครับ Blitzcrank นะครับผม skill ที่1 skill ในการ hook นะครับผมก็จะมีการลด cooldown ลงนะครับผมจากปกติ 20 19 18 17 วินาที ลดเหลือ 18 17 16 15 วินาทีครับทำให้สามารถใช้ skill 1ได้บ่อยขึ้นนั่นเองสำหรับตัวของ Blitzcrank นะครับผมที่มีการ buff skill 1มาก็ส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ดีขึ้นในระดับหนึ่งเลยทีเดียว เพราะปกติแล้วผมมองว่า Blitzcrank เนี่ย skill ดึงค่อนข้างที่จะ cooldown นานไปนิดนึงนะครับผมการที่มีการลด cooldown มาแบบนี้ก็ถือว่าน่าสนใจครับแต่ว่าส่วนตัวแล้วผมมองว่าเป็นตัวเฉพาะทางนะครับดังนั้นอาจจะต้องใช้ความชำนาญในการเล่นในระดับหนึ่งนะกากัสนะครับผมจะมีตามนี้ครับนั่นก็คือตัวของ skill ติดตัวนะครับจะทำการเพิ่ม ratio ของการ heal จากปกติ 6%จาก max เลือดทั้งหมดนะครับกลายเป็น 7%ของ max เลือดทั้งหมดครับแล้วก็ skill ที่ 2 นะครับผม damage AP จะเพิ่ม ratio ขึ้นมาจากปกติ 65%กลายเป็น 75%ครับและ skill ที่ 3 นะครับ Body Slam การพุ่งชนนะครับตัวของ damage AP ratio ก็จะเพิ่มขึ้นครับจากปกติ 60%เพิ่มขึ้นเป็น 70%ครับการที่เพิ่มแบบนี้นะครับจะทำให้กากัสนั้นน่าจะถูกหยิบขึ้นมาใช้งานมากยิ่งขึ้น เพราะปกติแล้วนะครับผมตัวของกากัสนั้นเรียกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว เพราะว่าตัวของกากัสนะครับมีประโยชน์ทั้งการ burst มีประโยชน์ทั้งการทำพื้นที่ให้สามารถพังไฟได้ง่าย และอยู่ในเลนได้สบายด้วย งานนี้นะครับกากัสอาจจะกลับมาเล่นได้อย่างดีเลยละครับต่อไปเนอร์ติลุสครับเนอร์ติลุสนะครับผมมีการ buff ให้ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นนะครับจากปกติ 325 นะครับเพิ่มขึ้นเป็น 330 ครับแล้วก็ skill ที่1นะครับผม cooldown ลดลงนะครับจากปกติ 13 12 11 10 วินาทีกลายไปเป็น 12 11 10 9 วินาที และก็ skill ที่1นะครับความเร็วของสมอนะครับเพิ่มขึ้นจากปกติ 16 เพิ่มขึ้นเป็น 18 ครับ แล้วก็ skill ultimate นะครับระยะเวลาในการเริ่มนะครับจากปกติต้องรอ 2.5 วินาที ตอนนี้นะครับผมเหลือเพียงแค่ 1 วินาทีเท่านั้น แล้วก็ cooldown ของ skill ultimate ลดลงด้วยนะครับจากปกติ 70 60 50 วินาที ลดเหลือ 60 50 40 วินาทีครับเนยรู้นะครับผมเป็นแชมเปี้ยนหนึ่งตัวนะครับผมที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะพี่แกนะครับผมก็มีทั้ง CC ความถึกแล้วก็เป็นตัวละครที่มี skill ในการเปิดที่ดีมากๆนะครับด้วย skill ultimate ซึ่งในจุดนี้เองนะครับจะทำให้ใช้งานได้บ่อยและถี่มากยิ่งขึ้น ซึ่งน่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจ และสามารถใช้ได้แทบทุก fight เลยล่ะครับทริสตาน่านะครับผมมีการ buff skill ที่1นะครับผมทำให้ cooldown ลดลงนะครับจากปกติ 18 17 16 15 วินาที ลดเหลือ 16 15 14 13 วินาทีครับแล้วก็ skill ที่3ครับจะสามารถร่ายได้ไวขึ้นอีก1 frame ครับก็ถ้าเกิดว่านึกภาพไม่ออกก็ปกติแล้วเราจะต้องทำการร่ายนิดนึงก่อนที่จะโดดไปนะครับแต่ว่าอันนี้คือเข้าสู่ช่วงการโดดได้เร็วขึ้นนั่นแหละครับซึ่งทริสตาน่านะครับผมมองว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเฉพาะทางเหมือนกันครับเป็น ADC ที่เก่งมากๆในช่วงท้ายเกมนะครับเพราะพี่แกนั้นจะยิงติด cri และยิงเร็วมากๆแต่ถ้าเกิดว่าใครไปไม่ถึงฝั่งฝันเนี่ยก็เสียใจด้วยนะครับแต่การที่ buff มาแบบนี้นะครับทำให้ skill หนึ่งใช้งานได้เขาเรียกว่าไวขึ้นนิดนึงนะครับผมก็ส่วนตัวแล้วผมมองว่าก็มีผลนิดเดียวครับไม่ได้มีผลขนาดนั้นแต่ใครที่เล่นทริสตาน่าโหดๆอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าได้กำไรในจุดนี้ไปนะวารัสนะครับผมมีการเพิ่มความสามารถครับนั่นก็คือ skill ติดตัวนะครับระยะเวลาในการ buff นานขึ้นจากปกติ 5 วิทุกเลเวลนะครับตอนนี้จะกลายเป็น 5 6 7 8 วินาทีครับคือไอความสามารถนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรานั้นสามารถสังหารศัตรูได้นะครับผมจะทำให้ตัวของวารัสนั้นเพิ่มความเร็วในการโจมตีนั่นเองนะครับแล้วก็ skill ที่2ครับ cooldown ลดลงจาก 25 วิลดเหลือ 22 20 18 16 วินาทีแล้วก็ skill ที่3ครับ cooldown ลดลงจากปกติ 16 14 12 10 วินาทีลดเหลือ 13 12 11 10 วินาทีครับส่วนตัวแล้วนะครับผมมองว่าการที่เขา buff วารัสมาแบบนี้นะครับทำให้วารัสนั้นค่อนข้างเก่งขึ้นอีกนิดนึงเลยทีเดียวเพราะปกติแล้วนะครับวารัสเนี่ย skill ที่2เนี่ยกว่าจะได้กดใช้งานแต่ละทีเนี่ยผมบอกเลยว่า cooldown นานเหลือเกินนะครับซึ่งในจุดนี้นะครับเหมือนกับว่าเขาวางเล็งเห็นว่าเฮ้ยก็เกิดว่าสาย AP ที่จะเอาตัวของ passive เนี่ยมันกดใช้งานมันนานมากๆครั้งนั้นนะครับผมเขาจึงทำการลดตัวของ cooldown ลงไปครับแล้วก็ skill ที่3ก็รู้สึกว่า cooldown จะนานเกินไปก็ปรับซะหน่อยครับถึงแม้ว่าในช่วงต้นนะครับผมจะใช้ได้บ่อยขึ้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วที่เลเวลสุดท้ายเนี่ยก็สามารถใช้ได้เท่าเดิมนั่นเองนะครับถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่อยู่ใน meta และเก่งมากๆสำหรับตัวของวารัสดังนั้นมีการ buff แบบนี้ก็ยังคงอยู่ใน meta ต่อไปครับแล้วก็แชมเปี้ยนตัวสุดท้ายที่ได้รับการ buff นะครับนั่นคือตัวของวูคงครับวูคงนะครับมีการ buff skill 2ครับทำให้เวลาที่เกิดว่าเราทำการร่ายเนี่ยจะพุ่งไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นนะครับส่งผลทำให้ตัวของวูคงนั้นสามารถข้ามกำแพงในหลายๆจุดที่ปกติแล้วจะข้ามไม่ได้นั่นเองครับตอนนี้นะครับผมวูคงเป็นหนึ่งตัวละครที่โหดและโกงมากๆนะครับผมในตัว patch 3.3a ไม่มีการ buff แบบนี้ไม่มีการ nerf แบบนี้โอเคครับยังคงเป็น god ต่อไปครับสำหรับตัวของวูคงทีนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาดูในฝั่งของ rune กันบ้างครับที่ได้รับการ buff Giant Slayer ครับจากปกตินะครับโบนัส damage 1% โบนัส damage ต่อ 100 โบนัสเลือดสูงสุดเพิ่มขึ้น 10% นะครับเท่ากับ 1,000 โบนัสเลือดสูงสุดนะครับจะถูกเปลี่ยนไปเป็น 2% แทนโดยจะเพิ่มเป็นโบนัส damage ต่อ 100 เลือดสูงสุดโดยเพิ่มขึ้นเป็น 10% จาก 500 โบนัสเลือดสูงสุดครับถ้าเกิดว่าฟังแล้วงงเอาง่ายๆแบบง่ายๆสุดๆนะครับก็คือพี่แก damage จะแรงขึ้นในกรณีที่ศัตรูนั้นมี max เลือดเยอะขึ้นนั่นเองครับดังนั้นใครนะครับผมที่จำเป็นที่จะต้องไปเจอกับเหล่าแท้งทั้งหลายนะครับผมบอกเลยว่านี่เป็น rune บังคับที่ควรจะออกเลยครับ buff มาแบบนี้เนี่ยแท้งน่าจะอยู่กันยากแล้วล่ะครับต่อไปนะครับผมนั่นก็คือ rune Demolish ครับ rune Demolish นะครับผมมีการเพิ่มความสามารถนะครับนั่นก็คือ damage จากเลือดสูงสุดครับจากปกติ 25% เพิ่มขึ้นเป็น 30% ครับแท้งตัวไหนนะครับที่ยิ่งมีเลือดเยอะเนี่ยก็สามารถที่จะถล่มป้อมได้อย่างดีเลยครับโดยเฉพาะไอ้พวกการเรียนเหรียญน่ากลัวจัดเลย Nimbus Cloak ครับระยะเวลาเพิ่มขึ้นนะครับจากปกติ 2 วินาทีครับกลายเป็น 3 วินาทีครับแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นนะครับจากปกติ 5-35% เพิ่มขึ้นเป็น 10-40% ครับในจุดนี้เองนะครับผมมองว่าอาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมนะครับดังนั้นผู้พัฒนาจึงทำการ buff เพื่อให้ rune นี้นะครับได้มีความนิยมซะบ้างนะครับมาดูในส่วนการ buff หมดแล้วนะครับทีนี้เรามาดูในการ nerf กันบ้างนะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นที่ตัวโกงประจำ patch เลยครับกับ Kassadin Kassadin นะครับผมมีการลดเลือดพื้นฐานครับจากปกติ 610 หน่วยเหลือ 570 หน่วยครับและเลือดพื้นฐานต่อเลเวลลดลงนะครับจากปกติ 115 ลดเหลือ 105 ครับในจุดนี้เองนะครับผมจะส่งผลโดยตรงนะครับกับตัวของ Kassadin ที่ปกติแล้วพี่แกเนี่ยจะแรงนะครับผมแต่ว่าในรอบนี้นะครับพี่แกนั้นจะบางอย่างมากเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ make sense นะครับเพราะว่าถ้าพี่แกจะล่อทั้งถึกจะล่อทั้งแรงเนี่ยผมมองว่ามันก็จะโกงเกินไปเหมือนใน patch ปัจจุบันนี้แหละครับดังนั้นต้องมีการ nerf ตัวของ Kassadin ครับให้สามารถที่จะเล่นได้แรงได้เหมือนเดิมแต่ขอโทษนะครับคุณนั้นจำเป็นที่จะต้องบางเหมือนตัวอื่นเช่นกันนั่นเองครับแต่ไงท้ายเกมพี่แกก็ยังโหดแล้วก็แรงอยู่ดีนะคาซิกนะครับผม skill หนึ่งนะครับเวลาที่เรานั้นทำ damage ต่อเป้าหมายที่ติด isolate หรือว่าอยู่ตัวคนเดียวนะครับ damage จะลดลงครับจากปกติ 110% ลดเหลือแค่ 100% ครับใครที่ main ตัวของตั๊กแตนตัวนี้นะครับผมก็จะโดนลด damage ลงไปนะครับเพราะว่าส่วนตัวมองแล้วว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยู่ตัวคนเดียวแล้วพี่แกไล่ปาดเนี่ยมันจะแรงจนเกินเหตุจนทำให้ตัวอื่นนั้นสู้ได้ยากมากๆดังนั้นนะครับผมคาซิกจึงทำการ nerf ความสามารถในจุดนี้ลงไปนั่นเองครับลูเซียน skill หนึ่งนะครับผม cooldown เพิ่มขึ้นนะครับจากปกติ 8 7 6 5 วินาที เพิ่มขึ้นเป็น 9.5 8 6.5 แล้วก็ 5 วินาทีครับ ส่วนตัวเราผมมองแล้วว่าในช่วงต้นเกมนั้นลูเซียนนั้นจะเล่นยากขึ้นนิดเดียวนะครับผมคือจะต่อได้ช้าลงนิดหน่อยนะครับ แต่เชื่อนะครับว่ายังไงลูเซียนก็ยังคงเป็นลูเซียนครับแทบไม่เห็นผลเล่นเหมือนเดิมนะครับโกงเหมือนเดิมฮะชัยวาน่าครับเลือดพื้นฐานต่อเลเวลครับจากปกติ 115 หน่วย เหลือ 105 หน่วยครับแล้วก็ skill ที่2นะครับ damage ลดลงครับจากปกติ 30 45 60 75 กลายไปเป็น 25 40 55 70 หน่วยนั่นเองครับ ส่วนตัวแล้วผมมองว่าชัยวาน่านั้นจำเป็นที่จะต้องลดความถึกลงมานะครับ อย่างนี้แหละจริง ๆ แล้ว เพราะว่าพี่แกนั้นล่อทั้งถึกทั้งแรง แบบนี้เนี่ยผมมองว่ามันโกงจนเกินไปนะครับ แล้วก็ skill ที่2เนี่ยก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะ OP แต่สู้ skill ที่ 3 ยากนะครับผม skill ที่ 3 มันเผาทีเลือดหายเป็นข้อเลย ดังนั้นนะครับผมจึงทำให้ตัวชาวาน่านั้นค่อนข้างที่จะบางลงในระดับหนึ่ง แต่ส่วนตัวแล้วผมมองว่าก็ยังคงเป็นตัว top tier เก่งมากๆสำหรับ patch นี้อยู่ดีครับ Yuumi วาที support ที่โคตรพ่อโคตรแม่โกงนะครับสำหรับ patch ที่ผ่านมา มีการ nerf ไปครับทั้ง skill ติดตัวและ skill ที่ 3 ในการ heal skill ติดตัวนะครับผมโล่ลดลงนะครับจากปกติ 85 ถึง 435 นะครับลดเหลือ 60 จนถึง 410 ครับแล้วก็ skill ที่ 3 ครับ heal ได้น้อยลงนะครับจากปกติ 80 120 160 200 ครับลดเหลือ 60 100 140 และ 180 ครับซึ่งจุดนี้เองนะครับผมทำให้ตัวของ Yuumi นะครับไม่ OP มากจนเกินเหตุนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันครับผมว่าตัวของ passive โล่เนี่ยก็เยอะซะเหลือเกิน แถม heal แต่ละครั้งเนี่ยก็ heal ซะเวอร์เลยทีเดียว ยิ่งอยู่ในเลนในช่วงต้นเกมเนี่ยพี่แกเพิ่มเลือดเยอะจนเกินเหตุ ดังนั้นนะครับผมจึงมีการทำให้ตัวในช่วงต้นเกมเนี่ย Yuumi เล่นได้ยากมากยิ่งขึ้น แต่กลางเกมหรือท้ายเกมเนี่ยก็ยังเก่งเหมือนเดิมนั่นเองนะครับทีนี้ครับผมเป็นการ nerf ตัวของ spell กันบ้างครับ spell Exhaust ระยะการกดใช้งานของ Exhaust นะครับผมสั้นลงนะครับจากปกติ 7 กลายไปเป็น 5 ครับ ก็ปกติแล้วเราต้องกด Exhaust ไกลเท่าเดิมนะครับ ทีนี้เราก็ต้องเดินไปใกล้กว่าเดิมนะครับผมเพื่อทำการกดใช้งานนั่นเอง แต่ระยะเวลาอะไรต่างๆ ยังอยู่เหมือนเดิมนะเอาสุดท้ายครับที่มีการ nerf ไปนั่นคือ rune ครับ Nullifying Orb นะครับผมเกราะนั้นจะลดลงครับจากปกติ 80 บวก 50%โบนัส AD และบวกด้วย 30% AP ครับเหลือแค่ 60 บวก 50 โบนัส AD ครับและ 30% โบนัส AP ฮะซึ่งจุดนี้เองนะครับผมก็ทำให้ Nullify Orb นะครับผมก็มีเกราะลดลงเพราะว่าพี่แกนั้นกันได้เยอะจนเกินไปนั่นเองนะครับเรียกเลยว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกเนี่ยหยิบ Nullify Orb มาจริงๆนะครับผมสมัยก่อนเพราะพี่แกกัน burst ได้ดีจริงๆ ซึ่งสำหรับ patch 3.3b นะครับผมก็จะถูกปล่อยมาโดยประมาณวันที่ 18 สิงหาคมหรือวันพุธนี้นั่นเองนะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง patch นะครับผมที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้อย่างสมเหตุสมผลนะครับตัวโกงประจำ patch มีการเปลี่ยนแปลง ตัวไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกเก่งเกินไปเนี่ยก็มีการลดลงมา ส่วนตัวไหนนะครับที่ไม่ได้มีการหยิบมาเพิ่มมากมายก็มีการทยอย buff ขึ้นให้เก่งในระดับที่ไม่เวอร์จนเกินไปนะครับและเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับ patch หน้าที่กำลังจะถึงนี้เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าไม่คิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับท่านเพื่อนอยากติดตามข่าวสารเกม League of Legends Wild Rift และติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับหรือท่านเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นสังคมเกมดีๆที่รออยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ไม่มีแขวนเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม WTC Wild Rift Thailand Community Community Wild Rift ดีๆที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับและอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru Crew เพื่อจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Jinzwaru รวมถึง TikTok Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า
My champions coming, I'm rolling up one of those squad.
Hold still while I back that. Talk back till I snap back. This ain't brown, this that dark black. This that pitch black, jet black. Snap your ex, watch me give 'em flashback.